แดดร้อนว่าซั่นพ่อใหญ่ยังหลับเสยพี่น้อง เบิ่งแดดพี่น้อง เปี้ยง เปี้ยง ว่างหันห่มไปแล้วสักพักหนึ่ง บัดนี้ร้อนมาอีกแล้วพี่น้อง แดดมาอีกแล้ว ก็มีลมอยู่หางลมบ่แห้ง อากาศร้อนแน่เย็นแน่ คิดว่ามันจะเป็นอากาศของฝนสิตก ปุ้ย ขี้ฟ้า ขี้ฟ้าขาวจานพานพี่น้อง พ่อใหญ่เราก็อยากนอนแล้วมั้ง พ่อใหญ่เมื่อนอนห้องบ่ ไปบ่ อู้เปียกเบิดตัวพี่น้องเหี่ยเพิ่น อันเข็มขัดนี่บ่ถิ่มจักเที่ย อื้อ ซับนี่ก็พี่น้องก็ไปเบิ่งปลาแทนพ่อใหญ่ก่อนเราหลับแล้ว